สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้มาหากินค่ำๆ คืนเด้อจ้าพี่น้อง นางสิมาใส่ตุ้มเมื่อคืน บ่ได้ให้เบิ่งตอนใส่เด้อจ้าพี่น้อง ยายสิหมานบ่น้อจ้า ได้ปูตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้านี่ มาหากินภูเด้อจ้า มากับป้ากับลุงจ้า ติดกันกับภูบ้านหนองเม็กจ้า ถ้าลุ้นตอนเช้าเด้อจ้า
ลูกเนาะ ไข่ก้นบ่
มาแนวกินแลงจ้ะพี่น้องป้องปาย ว่าสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะ เฮ้ย มาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนะ น้องย่างเพิ่นมาแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อคืนว่าสิมายามก็หนาวขนาด เห็นบ่จ้ะนี่
อันนี้สิไปใส่
มากับน้องสาว ลงหลุมเลย เอาเพิ่งไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ให้มันสิมังๆ ซ้ำยามลงมา
มันบ่ทันร้อนเลยเนาะ
ได้สี่โต ห้าโตนะบ่เฮ้อ ห้าโตจ้ะ สองหลังบ่ ปลากระถือกจ้ะ ปูกระถือกเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะลุ้นหลังใหม่เด้อตอนยามจ้ะ ตอนเช้าจ้ะพี่น้อง หมานบ่จ้า ตัวงามๆ เลยจ้ะ ปูเพิ่นก็ให้กินอยู่เนาะจ้ะ พอได้กินได้อยากจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่จ้ะ มากับป้ากับลุงจ้า มานอนค้างคืนเด้อจ้ะ เฮ้ย
ไข่ก้นนี่
มีก้นอยู่บ่ป้า
มีอยู่
เออ ไขเลย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ บ่มีคลิปมื้อหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาฮอดบ่อนหากินกะทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่ได้เบิ่งเบิดซุฉากเด้อจ้ะ เบิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไปจ้ะ อีกทางหนึ่งจ้า มากับป้ากับลุงเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่ ปื้ย มันบ่จ้ะนี่ หากินกลางคืนจ้ะมื้อนี้ แล้วถ้าลุ้นตอนเช้าเด้อจ้าบาดนี้ จ้า หากับข้าวแลงจ้ะพี่น้อง ลุ้นกับยายว่ามันสิหมานหรือบ่หมานเนาะจ้ะ มาหลายคนอยู่จ้ะพี่น้อง เอาพี่ เห็นบ่จ้ะนี่ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเบิดซุตอนเด้อจ้ะ อีกหลังหนึ่งจ้ะ
ดูเบิ่งส้มจ้า
ส้มๆ จ้ะ หมานบ่ บ่ติงแท้ โอ้ย หมานอยู่จ้ะพี่น้อง ได้ปลาตัวหนึ่ง โอ้ ปูตัวหนึ่งกับปลาหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ เก็บได้ผสมหน่อยจ้ะ หมานอยู่จ้า
ระวังบ่มีปลาบ่
บ่มีปลาบ่ วางนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้ได้กิน
เอาค้างไว้สิจะลงมากลับเนาะ
เออ
เออ ค้างไว้เลย
ค้างไว้ให้มันสิมังๆ แน่นะ มันสิแบบคือแบบมันมังๆ แน่ มันก็เข้าดีกว่าตัวเด้อเฮ้ย ตุ
โอ้ย
มา เรายังมา ยังมา เออ เบิ่งใส่จ้ะพี่น้อง บ่ เฮาก็ค่อยย่างไป เฮาถ่ายนำหนัก ถ่ายเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งนะ ฮ่าๆ บ่อนใส่จ้ะพี่น้อง มาสี่คนเด้อจ้ะพี่น้อง ปองปาย อุ้ย ผักขะเม็กก็งามงามจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ แล้วสิลุ่มด่างหน้าจ้า อีกด่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง หมานบ่ ได้ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่ถืกเลยบ่ เออ ฮะ
ยกไปหุ่นลงเลย
ไปยากกว่ามันละ ตัวนี้สามตัวจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่จ้ะ
เอาเฮ้ย มาใส่ เอาก่อน ให้มันถ่ายเอาของมันก่อน
เดี๋ยวพยายาม
มาใส่ที่ละ เอ็ม
อ้าว เปียกแต่เด็กแต่วันนะ <laughs> เปียกแต่เด็กนี่แล้วเนาะพี่น้อง บ่ใส่ก็ย่างย่างทุลักทุเลนจ้ะพี่น้อง เห็นแต่คลิปช่องใหญ่เพิ่นดังๆ มาใส่เนาะจ้ะ อยู่ภู ยายมานำเขาครั้งแรกจ้ะ หมานบ่เนาะ อุ้ย หมานหมานจ้ะพี่น้อง มึงได้พุ่น ปูสองโต มีปลานำจ้ะพี่น้อง
ฮับเอาน้ำหนองเลย ฮับน้ำหนองเลยนะ
เดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้องตัวหนึ่งจ้ะ เป็นปูเด้อจ้ะ หมานบ่ ได้สองโต สามโตจ้ะพี่น้อง อุ้ย มีแต่โตใหญ่ๆ จ้ะ น้ำมันบกหูใหม่จ้ะ ได้บ่ล่ะ ไปหมอนี่เอาไปยามด่าง
ไปละทางไหนล่ะ
นี่แหละรอผมนี่พี่
เอ้า เดี๋ยวเห็นไหม ถือไว้ให้เขา มา ให้เขางม ให้เขางมว่ามันอยู่ไกล พยายามหาเขา ให้น้องใส่ก่อน มา โอ้ย น้ำมันเอาข้างในนี่ไง เอ้ย
หมานแล้วเนาะ หมานอยู่บ่เฮ้ย
ตื่มกัน
เออ ได้ตื่มกันเล็กๆน้อยๆไปซั่นน่ะเนาะ
เล็กๆน้อยๆไปซั่นเลย
แค่ใส่ปลาแดกนำมัน
เออ ก็ห้ำ
เขาก็ใส่ปลาแดกนำตีละแผง
มันก็สิไปทางหน้าเฮ้ย ต้องไปดักถาไปพร้อมกันนี่ะ
จ้
นี่ สองโตจ้ะ ทันเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ยามยามจ้ะ ผู้เอาออกเอาออกเนาะจ้ะพี่น้อง ปาดไปเบิ่งนี่ ให้เอฟซีเบิ่งนี่ หมานอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ สี่โตจ้ะ มีทุกด่างอยู่จ้ะ ปู่เพิ่นให้ทุกด่างอยู่จ้ะ
มีแค่นี้บ่เนาะ
บ่ ยังอีกอยู่จ้ะ สองโตจ้ะพี่น้อง อาจุ่มวางหันนะ เอาก็จังย่ามลงมาอีกละกูเลยนะบัดนี้
เออ บัดเมื่อจึงเอาขึ้นมาเลย ขี้พอยเพิ่นแม่เฮ้ย ขี้พอยคนมาแตะกี้นั้นยังผุอยู่ เออ ขี้พอยเก่าเขา
ยายเหลียวเห็นตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง จักสิแม่นบ่แม่น แม่นอยู่จ้ะ
แม่นอยู่จ้ะ
ได้ตัวเดียว แล้วพี่น้องสิใส่ให้เบิ่งจักหลังเด้อจ้ะพี่น้อง สิบ่ได้ใส่เบิ่งเบิดสุตอนเด้อจ้ะ ให้น้องสาวเป็นผู้ใส่จ้า ยายเป็นผู้มือกล้อง ถ่วมบ่เนาะ เอาก้อนหินออกเติง เออ ก้อนหน่อย ใส่เบิ่งจักหลังเนาะจ้ะ หมานบ่จ้านี่
ร้านกิน
โอ้ เบิ่งเด้อ ยายจะให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ สองตัวจ้ะ กับปลากั้งปลาซิวเนาะจ้ะ พอได้จี่ได้ปิ้ง มาแต่คืนเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ คืนเด้อจ้ะนี่ นี่ก็สองสามตัวจ้ะ ปลากั้งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายก็สิซ่อมตุ้มใหม่เด้อจ้ะ จักสิยามใหม่ใส่ใหม่อีกจ้ะพี่น้อง บ่ทันเมือจ้ะ อีกด่างหนึ่งจ้า จังเหลียวบ่เห็น บ่ถืก ถืกบ่เนาะพี่น้อง
ถืกก็บ่ เพิ่นบ่ได้กินแล้ว เพิ่นสิให้อยู่ดอกปูนี่ บ่ถืกบ่ปูเอ้ย ปูเพิ่นให้อยู่นะ ใช่ล่ะ
บ่หมานจ้ะ
บ่หมานจ้ะลัง
หมานมาเนาะหลังนี้จ้ะพี่น้อง เล่าหันบางเปล่า มันปลามาเลย
เอาปลาขึ้นเลยบ่
เอาเลย เอาขึ้นเลย มาไขเฮ้ย นั่นน่ะ กดเลยนั่น มันไขกดได้อยู่ตัวนั้น บ่แม่นบ่ได้สิเตะ เออ บ่ มันยามมันขาดก็อันนี้ก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ มันบ่มีปู ก็เอาออกตั้งไว้เลยก็ได้ตัวนี้นี่ เพิ่งตากแดดไว้เลยก็ได้ เออ ด่างนี่ได้สองจ้ะ กับปลาซิวเขาหรือปลาซิวหางแข็งเนาะจ้ะ ปลาซิวเกล็ดจ้ะ ปลานี่ก็ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นตัวใหญ่บ่เห็นน่ะ ฮะ
คุบตัวใหญ่ตัวจังว่าบ่ได้ตัวน้อย คุบตัวใหญ่ที่ว่าจังว่าบ่ได้เด้อเขาตัวนี้
ด่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง
มันขาดเลยนี่
ตุ่มขาดที่นั่น
อยู่ในปากเนาะนี่ ไก่ออก
เขาบ้านเขา
มีบ่ล่ะ
สองโตแล้วหลุดออก กำลังสิเขาออกปาก
นี่ นี่ ผู้นี้ เออ
สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ
นับเบิ่งที่เราจะได้
มื้อนี้ยายเอ็มมาหากินอยู่เทิงภูเด้อจ้านี่ ปั่นพูดอยู่จ้ะพี่น้อง มาสี่คนจ้ะ มากับเอื้อย เอื้อยสองคนกับน้องสาวจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ
โอ้ มึงเด้อ
คลิปนี้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า
สี่หก เจ้าจักโต